นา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 อ้าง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 
พี่ฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่ นะเออ เออละ
หน้าผมมี
ละ อืมนั่นละ ใส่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 ละ
ใส่ใส่ศัตรูเหรอ
ใส่ของ
เฮ้ยได้ได้แกเป็นคอดำ
อืม
น้องตกเลย
คิดที่อะไรอันนี้
ผิดที่ฉันยอมคิดใคร ให้เธอไป
นี่ พี่เต่ามาไงพี่เต่า
เออ ขี้ไข่เลยนะเมื่อกี้
เอาร้องร้องไม่ถูกนั่นร้องว่า มันผิดที่ฉันยอมไว้ใจ
ดี ดี
ให้เธอไป
ทำให้ใจไม่ใช่เหรอวะทำนองแบบอื้อหือมีทำนองมีเมโลดี้นะไอ้ดำ
จะ ดูกันไปยาว
ไหนมันต้องมาสิ
ๆทำไมพี่เต๋า
นี่ไงเจอแล้ว
โอ้โหมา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 เออ
มาชาร์จผมเหรอ
ใช่ใช่ โอ้โหโอ้ยลบลบลบ ขึ้นขึ้นขึ้น ติงแดงติงแดง
โอ้มันสโมก
อืม เออเนี่ย ไว้
อุ๊ย เราอยู่ตรงคุณเหรอ
ใช่โมมันอยู่นี่ มาเติมเกาะ
ค่อยๆเล่นได้นะ เพื่อนโดนนั้น
มันหนีดิ
ยังยังอยู่นี่อยู่
There's an enemy close by.
ใช่มันหนีเข้าสมสมองคุณ
ชาร์จชาร์จชาร์จ อืม อืม
Recharging.
อยู่ก็เต็มแล้วนะ ไปหาเครื่องเนาะ จะบักคอขาวเดี๋ยว
Getting jump drive.
เฮ้ยตรงนี้มี
An enemy.
จ้ะ
โอ้ my god ตักต้องตามเพื่อนไหมแต่เพื่อนโดนตามหลังป่ะน่ะ
อืม มันคนละตีเลยมันก็บยองข้างไป
ใช่
มันบ่ถึกค่ะ
We're all outside the ring and a wall of death is coming our way.
ด้วยไปด้วย
Ah, what I
เข้าทางไหนดีวะ
upgrade.
ตรงเลยตรงเลย
I like the sound of that. Looks like that champion was all talk.
โอ้โห เล็กเป็นแม่
เข้าตรงซ้ายได้อยู่นะตรงขวาก็ได้เนี่ย เข้าขวาดีกว่าไม่ว่าเข้าขวาดีกว่าไหม
อืมอืมไปเลยเป็ด น้ำกัน มีฮีชิวอยู่บางยาน
ไปพวกไอเออโอเคเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้
แล้วเนี้ย จะกระเด็นตะตึงตะกระเด็นตึง เสียงโด
คุณได้สโคปแล้วใช่ปะ
ได้ละได้ละ
Optics here.
เดี๋ยวตำแม็กนี่
Sniper.
ยังไม่ครบเลยเหรอ
อืมเพราะว่าเพื่อนแย่งไง
Sniper. Optics here. Mid-range. Let's do some shopping.
ต้องหาขวด ดินแห้งไว้ตกซ้ำ
ลอดขวาได้ลุ้นป่าวะผม
Replicator being delivered. Eyes up. Incoming replicator. One minute until the ring closes, and everything here is gone for good.
มีคนโดด ปืน
ตัว
We have forty-five seconds, and the next ring's right there.
ต้องเข้าวงแล้วเนี่ย
Don't leave anything good for jump drive set.
ความนะลาดเลาะลาดเลาะวะนี่ไหน ใช่เราต้องรีบไปด้วยวงมันจะหนีบเอา
โอ้ย
Mama's got a brand new bag.
เนี่ย let's go let's go ฟ้าวต้องฟ้าววงหนีบมันก็คือหนีบหำ
ตามนั้นเลย บ้า
เฮ้อ เออว่ะฮ่าฮ่า
Throwing jump drive.
ที่จริงเพื่อนเพื่อนน่าจะ
กูเลยนะ
zipline ได้เนี่ย
Ring. Got ten.
ไอเดือนเขาวงก่อนจะยิงเด็บเพียน
Warning. Ring closing.
ได้รูดปะเนี่ย มีคนอยู่ปืนใหญ่ปะ
ล้างล้างล้าง
ใกล้ปืนใหญ่มี ล้ม
Enemy down.
เนี่ย
มันจะคานเข้าปืนใหญ่
Recharging my shield.
โอ้โห What the fuck me bro
All in.
รอดใช่ไหมตรงคุณอะ
รอดรอด
Using jump.
เอา
ไม่ไม่คือตรงนั้นไม่คือตรงนั้นไม่คือ
เออ เราจะมาหา
Recharging shields.
เออ
ตรงนี้ได้ปะ เนี่ย
Let's see what we have over here.
ได้ไปไปไป อืม
Let's do some shopping.
โอ้คาร์เบอร์ว่ะไม่มีในนี้เลย
โอเคแล้วมีประกับ
ปะกะ
Mama's got you now.
โอ้โห ยังไวอ่ะ
อ๋อน้องก็ใส่เนาะ
เฮ้ย คุณคุณเนติผมมีนั่นปะ
นะ
เนติผมมีไอ
จะอีว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เนติ
ยังเราเว้า
ที่ชุบที่ชุบที่ชุบ ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ มีคนมาละมีคนมาละหลังเขาเนี้ย หลังเขานี้หลังเขานี้ หลังเขานี้หลังเขาที่ติ๊กหลังเขาที่ติ๊กมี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  ผมว่าจะไปชุบเพื่อนหน่อยจบเลย
Extended light mag here. Level three. Recharging my shields. I'm
อยู่เส้นเขา
enemy there.
ไม่ไม่อยู่เชิงเขาแล้วมันสไลด์ลงมาแล้วสามตัวครบ
แต่แป๊บ โอ้ยเดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว เออ กลับมาเลยกลับมาเลย เออเออสวยสวยมามามา
If you want.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามาของสิมืดของสิมืด
เร็วเร็วขอสิเบิร์ด
ของสิมืดของสิมืดโอ้
ว่าเดี๋ยวสุดข้อไข่ดอกตั้งเลย
Still need.
ของสิมืดโอ้ย งงตะของโอ้
ของหมูสิเบิร์ด
เป็นหนึ่งปีนเหี้ยวไป
อืมของหมูสิเบิร์ด
Cover me using.
เล่นเลย อ้ายายแหลม
Recharging my shields.
ยายแหลมของเรา
Enemy shields. Enemy throwing it.
ตัวตัวเดียวตัวเนี้ย ครับ
We've got ten seconds.
มามา
ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หลังหลังหลังเลยหลังเนี่ย
เอาโอ้ยมันเออ
หลัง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 
โอ้ชิ โอ้ย รับบอมาดัน อืมเออ เออ
<laughs>
เออพวงอะไรพวงอะไรใช่
เออแต่จะมันดีนะ ผมช่วยคุณพอสมควรโอเค
Order me a pack, then I gotta meet up. Police right behind me, so I had to speed up. Sitting in the back of the Tahoe leaned up. We just crossed the border drinking margaritas. What you want? A new salon. Let's come a song, put you on. I break you off. I want the job.